ค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงอะไรนะ เด็กหญิงอะไร เด็กหญิงอะไร หนูชื่อเด็กหญิงอะไร นะ บูม อ้าวเบิ้งหนูชื่อเด็กหญิงอะไร หนูชื่อเด็กหญิงอะไร เออหนูชื่อเด็กหญิงอะไร เรียนอยู่ชั้นไหนแล้ว
บอกที่หลาลูก
ฮะ
อีหลาคือว่าอีหลาเก่งกล้าแสดงหรอ
เรียนอยู่ชั้นไหนแล้ว
อนุบาลหยังบอกลุงโจไหม
อนุบาล
อันหนึ่ง
อนุบาลหนึ่ง โรงเรียนอะไรคะ
โรงเรียนหยัง
โรงเรียนพระกุมาร
โรงเรียนพระกุมาร คุณแม่ชื่ออะไร คุณแม่ คุณแม่ชื่ออะไร คุณแม่ชื่ออะไรนะ ฮะ
เอาอยู่กูเปิดบ่ได้ดอกกูบ้านนอก
คุณแม่ชื่ออะไร คุณแม่ชื่ออะไร <laughs> แม่อ้น แม่อ้นบอก ฮะ คุณพ่อชื่ออะไร คุณพ่อชื่ออะไร พ่อนูน <laughs>